เมื่อ Gibpuri โซระและคูกะได้ตั๋วไปเที่ยวเกาะด็อกแลนด์เกาะที่เต็มไปด้วยน้องหมาสายพันธุ์ต่างๆ เย้ อุ้ยมีอะไรขาวๆกำลังพุ่งมาข้างหลัง ทุกคนระวังมันจะเป็นแม่แก๊สพิษแน่ๆเลย แก๊สพิษ เออหายใจไม่ออกตายแบบ อะไรขาวๆเนี่ยโซล่าในตดแล้ว
น้องหมา
ในตดใช่ไหม
ไม่ ๆ ๆเขาเขาไม่ได้ตด
โอ๊ย
เขาไม่ได้ตด ผมตดเองอะ
โอ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้โซล่าโซล่ากับคุณครูกานะคะเขามาเดทกันค่ะ
นี่
แล้วกิ๊บก็มามามาตามถ่ายทำชีวิตรักของเขาทั้งสองคน
เหรอครับ ใช่เหรอครับ ฮะ มันใช่เหรอ
ใช่ค่ะ โอ้โห
นี่ไง ตีไปทีหนึ่ง
เฮ้ยเราเพิ่งมาถึงที่พักกันนะคะ
มาทำงานเออ
เรามาเรา พวกเรามาเป็นอะไรนะอาจารย์ยูนิตตะลุยดินแดนห้องเหมียวใช่ไหมคะ
โอ้โฮ นี่คือห้องเหมียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าไงดีแดนห้องเหมียว
สุดยอด
นี่มันเป็นดินแดนของน้องหมาค่ะ
ฮะ
เฮ้ยมืดแล้วเรานอนเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม อ้าว
โอ้โหแล้วก็นอนอีก
นอนแล้วเหรอครับ โอเค มา ๆ ๆ นอน ๆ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 
อุ๊ยทำไมเมื่อคืนเหมือนมีใครปีนจากเตียงนี้ไปสู่เตียงนี้
เวลาทำงาน
นี่ค่ะ คุณคุณโซล่า
ไป
เขาบอกว่าถ้าจะไปดินแดนห้องเหมียวเขามันต้องไอ้นี่ด้วย เราจะเข้าอาณาจักรน้องหมาทั้งทีเราต้องทำตัวให้เนียนกับน้องหมาด้วยมานี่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 นี่นี่อันนี้ของเรานะนี่
โอ้โฮ มีให้เลือกเพียบเลย อะไรวะเนี่ย
อะไร
ของเราเอาทุกคนเลือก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 กัน
อ๋อ
เจ้าไหนเจ้าไหน
เอ้าแล้วคืออะไรยังไม่รู้เลย
ให้ดูเพื่ออะไร
คือ
ใช่ คุณ คุณ คุณไม่ใช่มนุษย์ไง เป็น Storm เฮ้ย
เออเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเขากลายเป็นหมาล่ะ
เออ อ่ะอ่ะเอาอันนี้แล้วกันนะกดไงนะเออ
อุ้ย
อ้าวเฮ้ย
อุ้ยมีเสียงฟ้าผ่าโอ้โซล่าแปลงร่างทีแกมีฟ้าผ่าด้วย
นี่ นี่นาย นายเปลี่ยนร่างไปเปลี่ยนไปเยอะเลยนะโซล่า
งับหาง ผ่า
อุ้ยหมาหมาที่จะทำความรู้จักกันมันต้องงี้ไม่ใช่เหรอฮะไอโซล่าหันมานี่หน่อย
อะไรอะอะไรทำอะไรเนี่ยอะไรหยุดเลยนะหยุดเลยนะเดี๋ยวผู้หญิงลง
ฉัน
หมามัน
ฉันขอ ฉันขอดูตูดฉันขอดู
หมามัน
ฉันมาที่นี่เพื่อทำงานโอ้โ
ตูดนายหน่อย
หมา
ห
หมามันรู้จักกันด้วยการดมตูดไม่ใช่เหรอโซล่า
หยุดเลย
ใช่ ๆ ๆ ฉันขอดมหน่อยฉันขอดมหน่อยโซล่า
หยุดเลย
ฉันขอดมหน่อย
หยุดเลย
มาให้ฉันดมหน่อย มาให้ฉันดมหน่อย
หยุด
โอ๊ย
หยุดเลยพ่อ
โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้ อย่า ครับ ไปไหนโบ้ไปไหน กลับมาก่อน
โอ้ยโอ้
แย่
มีหลายพันเลยอ่ะโอ้อุ้ยตัวนี้น่ารักคือพันอะไรโซล่านายรู้ไหมอ่ะเนี่ยนะที่ยืนอยู่เนี่ย
แล้ว มันอะไรอ่ะมามาเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยคุณดูออกนะ
อยากรู้ว่าพันอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
มีแต่ตัวที่ มีมีแต่ที่ฉันเป็นเนี่ยที่เป็นชิบะเนี่ย
ผมว่า ผมว่าอาจจะเป็นพุดเดิ้ลก็ได้นะครับ
ไม่น่าใช่พุดเดิ้ลอะไรหางลงมีแผงคอด้วย
ตัว
บี บีเกิลไหม
ตัวสี่เหลี่ยมหมดเลยดูยังไงเนี่ย
บีเกิลนะที่เราใช้อยู่เนี่ยบีเกิลเราเป็นบีเกิลอยู่หมาพระเอกที่เราเราจมเราจมหิมะ
อ๋อ
ทำอะไร
เห็นปะเห็น
โอ้โห
จมหิมะ
ผมเข้าไปได้ยังไงครับเนี่ย
นี่นี่นี่พวกเราต้องไปสำรวจโลกโอ้โห
โอ้โฮ โอ๊ย ๆ ฟ้าผ่าอีกแล้วฟ้าผ่าอีกแล้ว
ทำไมฟ้าผ่า
ผมไม่ได้ ไม่ได้สำรวจผมไม่ได้สำรวจแล้วมั้ง
สำรวจโลกนี่นี่นี่
นี่ไง
สงสัย
นี่ไง
มาฉันขับ
เจ้าที่เขาจะไม่พอใจ
เองขึ้นมาเลย
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เดี๋ยว ๆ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 
หมามองเครื่องบินนี่มันหมามองเครื่องบิน หมาขับเครื่องบิน
ผมไปด้วยครับ ผมไปด้วย รอผมด้วย
หมาไปคุณครูว่าคุณขึ้นขับรถหมาต้องขับเป็นหมาต้องขับเครื่องบินเป็น แล้วแล้วแล้ว
มันไม่น่าเกี่ยวนะทำไมหมาขับขึ้นไม่เป็นล่ะมาขึ้นซ้อนท้ายฉันดีกว่ามา
ไม่เอาไม่อยากตาย
ได้ๆ ๆ ๆ มา
เราจะพาไป
ขับไปแล้วผมขับไปแล้ว
รถไฟเหาะมาถูกไหมเนี่ย
โอ้ ๆ ๆ นั่นไง ๆเห็นแล้ว
หมาโดยเฉพาะหมาโซล่าเนี่ย้
ๆ โอ
เนี่ยเราพุ่งเข้าไปเลย เอาหัวปักเข้าไป เออ
เครื่องบินมัน ห มัน มัน มันเหินขึ้นสูงจังเลยอะครับ
ไป แล้วไปถึงแล้ว
จอดแล้วนี่จอดไว้นี่เออ
โอ้โฮ สวยเลย
โซล่าไปไหนวะ โซล่าอยู่ไหน
มันเหินสูงมากเลย
เข้าวัง
เฮ้ยพวกนายอยู่ไหนกันเนี่ย
นี่ไง
พวกนายอยู่ไหนกัน
ผมอยู่ตรงที่มันมีราง
หลังเธอไง
อ้าว
อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ
ตาบอดมา
ใครจะไปรู้อยู่ข้างหลังฉันวะ อ่ะแล้วคุณครูอะ
นี่ไงนี่ไงใช่ป่ะเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่หมาที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวนะ มัน มันจอดเครื่องบินตกไหนเนี่ย
มามาทุกคนมานี่มา นี่นี่นี่มันมีรถไฟเหาะของดินแดนหมา
อืม
ถ้า
โอ
นานี้
้
อุ๊ย แต่ละคนถือรถไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวๆ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว คือฉันสาบานว่าฉันเห็นนายถือนะโซล่า
ไม่น่าเรียกถือได้นะ
แต่นายถือแบบถือแบบหัวลอยอยู่อะ
ใช่
เฮ้ยอย่าไม่ใช่ทางลงไม่ใช่ลงไม่ใช่โซล่าอันนี้นี่นี่นี่ทางไป
ใช่ใช่ฉันถืออยู่ ทาง
เดี๋ยวเรามานัดแนะกัน
ทางไปไหน
ไปไหนตรงไหนครับ?
ก่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่อันนี้ทางไปโซล่าไปก่อนแล้วตามด้วยเราเราก็ตามด้วยคุณครูนะโอเคปะ
ครับโอเค
ไปแล้วเริ่มไปไง
ได้ครับได้ๆ
วิธีไปคือกดวาง เออแล้วคือไปนั่ง
อ่า
เออ
อ่า แล้วไงต่อ
อ่ะ
อา โอเค ๆ
โอ้ย
ไปเลยๆ
ไปแล้วนะ
ๆ ๆ
โอ้
ไปสิว่ามันไม่ไปสักทีเนี่ย
อาไปเลยครับไปเลย
เอาคุณครูมาเลยคุณครูมาเลย
เออ
โอ้และโอ้โหเห็นอันนั้นมันเริ่มเสียวๆแล้วเห็น
เค ครับ โอเค โอ้โฮ
โซโซล่ารอ
แล้วไม่บอก
โอ้โฮสุดยอด
ด้วย โซล่ารอด้วย
โอ้โหนี่
อ
โอ้
ไงนี่ไงแกเครื่องบินคุณครู
ืม
โอ้
เนี่ยโอ้โห
โอ้โฮ
จอเลย
โอ้โฮ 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 โอ้โฮ
โอ
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
เอ้อ
โอ้ My god Oh my god Oh my god อื้อฮือ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ทาง
โอ้ย
อีหรุขรุขระมาก
สันสันสัน
แนะนำให้กด เอฟ ห้า ดูนะจะเห็น
เดี๋ยวๆ ๆ ๆ ๆ
น่ารัก
โอ้ my god โอ้ my god
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ ทางทางแบบขรุขระจริง
โอ้ my god
ๆ
เออเออโอ้โห
โอ้โฮ ๆสะบัดใหญ่เลย
โอ้โหค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้โห
ประเด็นคือตัว ตัวน้องหมาเนี่ยไม่ขยับเลยครับ
หมุนนี่แหละ ไอ้หมุนนี่แหละ
แต่อย่างอื่นนี่ขยับหมด
อ๋ออ๋อ
อะไรวะเนี่ย
เย้
ชิบหาย
ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้
ถึงหรือยัง
โอ้
โอ้
โอ้โฮ
โอ้
โอ้โฮ ขรุขระเกิน เฮ้ย ใคร ใคร ใครตกรางหรือเปล่าครับ?
โอ้ ไม่มีนะมีใครตกรางเหรอ
เออ
อ๋อ
โซล่าถึงแล้วเหรอ
เมื่อกี้เหมือนมีคนตกรางอะครับ
แล้ว
ทิ้งรางเอาไว้
ถึงแล้วถึงแล้วโฮม
เหมือนมีคนวิ่ง วิ่งทิ้งรางแล้วแล้วลงจากรางมาอะครับ
เดี๋ยวนะ
อ้าว เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ้าว
ลาก่อนครับทุกคนผมกำลังกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่ได้ กลับ
เฮ้ย โอ้โฮ โอ้ๆ
ลาก่อนครูกลับไปไหนอะ
ๆ โอเคๆ
ยินดีต้อนรับกลับ
อยู่ไหนอะ
โอเค
อ้าว
สวัสดีทุกคน
อยู่ไหนเห็นตารางเปล่าอ้าวมาถึงตอนไหนอะ
อ้าว กลับมาแล้ว
นี่ไง ๆ ๆ ผมผมผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
อ้าวมาถึงตอนไหนเนี่ย มาถึงตอนไหนตัวปลอมเปล่า
เมื่อกี้ผม ผม ตัว ตัวจริง ตัวจริง อย่าตีผม
ไม่ได้ตีใครเอาตีเขากัด
อ๋อ เรียกกัดนะ
อ่ะเอาไป
เมื่อกี้เหมือนมันกัดอะ
เอาเนื้อ
มันตบกันมากกว่า
อันนี้นี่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 เรามีอาหารรู้ไหมคืออะไร
อะไรครับ
ไอ้อะกินซะโอ๊ย
โอ้โฮ ดุใหญ่เลย ดุใหญ่เลยใจเย็นใจเย็น
ดูดูจังว่าตัวนี้ตัวดูจัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโซล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินอ่ะไม่ถามก่อนเหรอมันคือเนื้ออะไรอ่ะฮะ
โซล่าใจเย็น
เอากินไปกิน
โอ้โหหิวรู้จักไหมไง
โอ้โฮ เขา เขาน่าจะหิวมาก เขาไม่ถามเลยว่ามันคือเนื้ออะไร
ไม่ถามเหรอไม่ถามเลยเหรอว่าเนื้ออะไรไม่โถ่เลย
แล้วนี่มันคือเนื้ออะไรล่ะครับคุณกิฟ
มันคือเนื้อหมายังไงเหรอเนื้อหมา
ทิ้ง ผมทิ้งเลย ผมทิ้ง ผมไม่กินเนื้อหมาผมจะไม่กินเผ่าพันธุ์เดียวกัน
กินเข้าไป กินเข้าไป
เพราะผมไม่หิว ก
กินิเข้าไป
นเข้าไปโซล่า นายกินเข้าไป กินแทนฉันหน่อย
กินเข้าไป
กินเผื่อฉันด้วย แต่อย่าอ้วกออกมาเป็นอาหารโซล่า
โซล่านี่ถึงหมาที่ตายไปเพื่อให้นายได้อิ่มท้องสิ นายถึงหมาที่ตาย
ไหนไหนนึกถึงหน้า
กิน
ไหนนึกถึงหน้าโม่ไว้ ถึงหน้าโม่ไว้โซล่า
พอแล้วอิ่มแล้ว
โอ้สวัสดี
เนี่ยมีน้องหมาอีกตัวหนึ่งด้วยไม่รู้ใครเนี่ย
สวัสดีพันอะไรเนี่ยพุดเดิ้ลมันเนี่ยหางกลมๆเนี่ย อาจจะเป็นพุดเดิ้ลเปล่า นี่ไง
เอาไปตีเขาอีก
โอ้ย
ไปตีน้องทำไมล่ะ
เออ
น้อง
โอ้
เออเออ
ดุนั่นน่ะ
ยโอ้ย
เออ
ต้องเรียกพรรคพวก
โอ้ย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 
เออเออ
มากัดแล้วอือ
เออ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 หมา
อือ เอาแล้ว เอาแล้วกองทัพเออ นั่นแหละ
หมาที่ใส่แย่ต้องโดนแบบนี้หมาที่ใส่แย่ต้องโดนแบบนี้
นั่นแหละ กัดไปเลยนี่แหละ ๆ หมาเด็กไม่ดีต้องโดนแบบนี้แหละ เออ
ตายตายตาย หนีเข้าไปหนี
ทำไมทำไมเขายังรอด
ไปแล้วลา
เข้าไป
อยู่
ก่อน
โอ้โห
เฮ
เดี๋ยว้นะตีอย่างนี้เลยล่ะ
ย
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
หมาตัวนี้นี่มันฉลาดจริง ๆ เลยโซล่า
ไม่อะเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ไปไหน
อืม ฉันก็ว่างั้น นั่นไงเขากลับมาแล้ว เขากลับมาพร้อมกับรถแล้ว รถรางอะ
ถามหมาพวกนั้นดีว่าหายโกรธเรายัง
อืม ถามแล้วจะได้เรื่องอะไร
เฮ้ยเขาหายโกรธแล้วหมาไม่โกรธกันแล้วเห็น
เฮ้ย น้องหมา
โอ้โห
เปล่า
โอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เซ็งเลย แทนที่เขาควรจะโกรธคุณนะเนี่ย
อะไรวะเราจะพาไปดูวิวดูวิวในเมืองนี้พาพาพาไปเดินดูวิวกันดีกว่า เฮ้ยมันคือมันคืออาณาจักรที่เต็มไปด้วยดอกไม้ยักษ์ใช่ไหม
อ๋อ โอเคๆๆ
ฉันว่ามันน่าจะเป็นที่ชิงชอง
ใช่เหรอ
เอ้ยปวดปวดทิ้งช่องแล้วเฮ้ยดมดมก่อน
นายเห็นนายรู้ได้ไง?
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหนั่นน่ะนั่นน่ะเขาลงมือคนแรกนั่นน่ะ
โอ้โฮ คุณพระผมเห็น
ชูชูชู อ่ะคุณอุจิเอาอุจิได้แล้วอ้าวอุจิ
อ้าว โซล่าหลุดไปแล้ว
ตัวไหน
นั่นเลย
โอ้โห
โซล่าได้หายไปไหนเนี่ย
โดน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 อุนจิเรากระแทกตา บอดหลุดเลย
ไม่บอดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่มาคุณครูเดินทางมาทั้งคืนคงจะเหนื่อยแย่เลยมาทำกิจตรงนี้ทำกิจตรงนี้
นี่ยังจะทำกิจอีกเหรอเมื่อคืนจะหลงทางเพราะมันทำกิจอยู่เนี่ย
คุณยังจะทำอีกเหรอ อา คุณทำ คุณ ทำ ต้นนั้นไปเดี๋ยวผมสีกับ ต้นนี้เอง ฉี่ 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 ฉี่อยู่ ผมฉี่อยู่ เห็นไหม ถ้าผมฉี่ เฮ้ย คุณมาทุบดอกไม้ผมได้ไงเนี่ยฮะเอากลับคืนมา
โซละ
อะไร
อันนี้ให้ มันคือดอกไม้ที่ครูฉี่ใส่
นายน่าจะรู้นะว่า
มันคือครูฉี่ใส่ เอ๊ะแล้วเห็นครูยืนฉี่ใส่เมื่อกี้อ่ะ ไปเราไปเดินชมวิวกันดีกว่าเฮ้ยตรงนั้นมีหอประภาคารด้วยไปดูโอ้ช่วยด้วยว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้หมา หมาตัวนี้นี่ฝึกมาไม่ดี
ไอ้หมาโง่เอ๊ย
หมาทุกตัวมี skill พอตกน้ำปุ๊บว่ายน้ำไม่เป็นเสร็จแล้วก็หนึ่งนาทีก็ว่ายเป็นเป็นท่าลูกหมาตกน้ำ โหนี่ยังนี่ต้นอะไรอ่ะไม่ใช่คริสต์มาสใช่ไหม ไม่คริสต์มาสเหรอ
ผมว่าดูจากทรงแล้วมัน
เบคอ น
มันเหมือนเบคอน
ฮะ
เบคอน
มากกว่านะ
เฮ้ย
ต้น
มีเบคอนจริงๆด้วย
เฮ้ยต้นเบคอน
เบคอน
เบคอน
โอ้เบคอนแต่ตีเอาออกมากินไม่ได้ไอ้เบคอน
เออเบคอนหายไปแล้วอะ
เออว่ะต้นเบคอน โอ้โห โอ้ เฮ้ยต้นไม้แปลกอ่ะ
ไม่ต้องกินเนื้อหมาแล้วกินเบคอน
เสียดายอ่ะ
ขอฉันขอฉันขอฉัน
โอ๊ย
โอ้โฮ
แต่ว่าเจ้าหมาโง่ เจ้าหมาเมดโง่
ฮะ
ไม่สนใจตรงนี้หน่อยเหรอ
นี่คืออะไรเหรอ
เดินผ่านมาแบบไม่รู้อีหน่อยเน่เลยเหรอว่าผ่านสิ่ง
ไหนไหนไหน
เออนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
ก่อสร้างอะไรมาเนี่ย
มันคือ
คืออะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
ที่ชิงช่องยักษ์ป่ะ
เข้าไปได้เหรอ ที่ทิ้งของยักษ์
เราเราต้องเดินเข้าไปดูนะผมว่า
ปกติแล้วหมาหมาฝรั่งเนี่ยมักจะชิงช่องที่อะไรนะหัวฉีดดับเพลิง
อ๋ออ๋อ
หัวฉีดดับเพลิง
หรือว่ามันจะเป็นหัวฉีดดับเพลิงยักษ์ เป็นไปได้ไหม
ก็ใช่ไงนี่ไม่รู้จักเหรอเนี่ย
มันคือสวรรค์ ไม่รู้ พอดีที่บ้านอยู่บ้านนอก นี่ไงโซล่าขึ้นมาสิโอ้ มันคือหัวฉีดดับเพลิงยักษ์
ไอ้ชอบหมา
สวรรค์ของน้องหมา
โอ้โห นี่จะ
โอ้สุดยอดไปเลย
อาจจะ
ว้าย
อาจจะอยู่ในฐานะสระว่ายน้ำก็ได้มั้ง
ตายไป อ๋ออย่างเงี้ยแล้วก็
เจ้าโลนี่หก
ฮ่องฮ่อ
เออ
ง
มันมี มันมีอะไรอยู่ มันมีอะไรอยู่
คือคือว่าลงผิดจุด
<laughs> เอาหัวโขกเหรอ หัวโขกขอบสา อ่ะคุณครู
นายตายไหมครับ
อ่ะ
ครับ
เกือบตาย
ข้างหลัง
ผมไม่ใช่หมา
<laughs> ผมไม่ใช่หมา
แกเป็นหมา
เออ ผมไม่ใช่หมาผมก็เป็นหมาอยู่นี่หว่าชิบหาย
ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ
ไหน ๆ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  โอเค ๆ ขอบคุณมากครับผม
โอ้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 
แล้วแล้วจะทำลายสระเขาทำไมล่ะ
ประเด็นคือถามหน่อย นี่บังไว้บังไว้
โหดร้ายอ่ะ อยากรู้ว่าน้ำรั่วจะเป็นไงอ่ะ
บ้าบอ
ทำไมเป็นหมาต้องอยากรู้อะไรแบบนั้น
นี่ไง
โอ้โห ตัวทำลาย
น้ำรั่วแล้วเว้
หมาแล้วเออ
ใช่ หมานิสัยไม่ดี
ดูรั่วเละเลย
ไปแล้ว ๆ โดดลงไปเจ็บแล้ว โดดลงไปเจ็บแล้ว
ดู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  เห็นไปไกลแล้วเนี่ย ยังจะทิ้งทองตายแล้ว
เขาฉี่ไปเรื่อยเลย
ยังจะทุบเขาทิ้งอีกโอ้โหหมาบ้า หมาแล้ว
เราจะหยุดหมาตัวนี้ได้ยังไง
โอ้ยกินไม่เหลือ
โซล่า นายบอกฉันหน่อยสิ
กินไม่เหลือเลยกินไม่เหลือเลยเนี่ยเหลือแต่ก้านเลย
แม่มเอ๊ย รื้อไปหมดเลยดื้อจริง
เฮ้ย
ๆ เลยหมาตัวนี้เนี่ย
ตัวนั้นมีใบไม้ใบไม้ พวกนายพวกนายไปดูดิ
ไหนคือใบไม้ยักษ์กันละเนี่ย โอ้ยหมาอะไรเนี่ย
ตีดิตีดิตีสักทีดิตีสักที เออ
จะจะบอกว่าหมามันซนหรือหมามันบ้าเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นหมารั่วโซล่า
เขาเรียกว่าหมาเด็กไงลูกหมาลูกหมาก็จะซน
เออจับโอ้ย
เข้าอย่างนี้ดิ
โดดไม่ได้เพื่อนเอ๊ย
ไอ้ถาต้องทุบเขาอีกแล้ว ดูหมาตัวนี้
นี่ไง เฮ้เฮ้เฮ้
ทำลายอะไรสักอย่าง
เฮ้โอ้โห
เกต
สมบัติ
เกสรดอกไม้ น้ำเพลง
โอ้โฮ โอ้โฮ
เอานายทำอะไรของนายอะนายกินเหรอ นายกินฉี่เราเหรอ
จะบ้า
ผมเห็นความสกปรก ผมรับไม่ได้
จะบ้าได้ไงฮะจะหมาโง่นี่มันเกสรดอกไม้น้ำผึ้งจะบอกอยู่ใครให้ไปฉี่นี่ใส่น้ำผึ้งไงฮะ
<chuckles>
ก็เราไม่ใช่เราเราไม่ใช่ผึ้งเราจะสนจากน้ำผึ้งทำไมอ่ะ
โอ้
โอ๊
ยแต่มันก็ต้องใช้จุดฉี่
ย เอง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 
ดูร้องดูร้อง
โอ้โฮ ร้องแล้วเหมือนโดนกระทืบ <chuckles>
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หาคือลงทางไหน
แล้วคุณไปเอาอะไรมาวะเนี่ย ถือขึ้นหัวเลย ฟางข้าวหรือเปล่า?
เดี๋ยว เอามาด้วยทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ว้า
อุ้ยตายแล้วที่นี่ไหนเนี่ยหลังจากตกลงมา
อืม
โอ้ที่ไหนเนี่ยที่นี่ไหนเนี่ยพวกนายทำไมตัวเราดูเบาๆอุ้ยอุ้ย
บอลลูน บอลลูน
บอลลูน
ใช่ พวกเรามาอยู่ตรงบอลลูน
บอลลูนลอยฟ้า
ไปอยู่ในบอลลูน
โอ้สวนสวรรค์แห่งน้องหมาสิมีทั้งอินุคาเงะมีโฮมด็อกไอไอรถไฟเหาะนี่เรียกอะไรอ่ะ
ก็รถไฟเหาะไง
อ๋อโอเคแล้วก็มีสวรรค์ของน้องหมาหัวดับเพลิงยักษ์แล้วก็มีทุ่งกระดูกในสุดเราก็ได้เข้าใจจิตใจของการเป็นหมาแล้วใช่ไหมพ่อนาย
โอ้โฮ อืม ใช่ เข้าใจมากเลย เข้าใจอย่างเดียวว่าหมาตัวนี้โคตรดื้อเลยเนี่ย
ตัวไหน
ใช่
เนี่ยหมาตัวเนี้ย หมาตัวเนี้ย เนี่ยหมาที่เอาถูตูดอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ดื้อโคตรบ้า
เมื่อกี้เรากระโดดตกลงมาจากที่สูงใช่ไหมเสร็จแล้วอยู่ก็มาโผล่ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หรือว่า
อืม
จริงๆแล้วพวกเราตายไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ
โซล่านายหยิกตัวเองสิ
นี่เรา
แล้วเราขอตีนายหน่อยสิเจ็บไหม
เออ ไม่เจ็บ
นายไม่เจ็บหรือว่านายเราฝันไปหรือว่าตายไปแล้วมันเป็นฝันความฝันหรือว่าความตาย
ความฝันแหละ เป็นความฝันแหละ ความฝัน ความฝัน ความฝันนี่เป็นความฝัน
อ๋อความฝันใช่ไหม
ความฝันใช่ไหมความฝันใช่ไหมถ้างั้นไปอยู่มาแล้วความฝันบ้าๆแบบนี้กับผู้หญิงคนนี้ไปอยู่แล้ว
เราฝันอยู่เราฝันอยู่ เราฝันอยู่
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ